วัยรุ่นคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ในห้องนอน มันเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลยในวันที่ 13 เมษายน 2009 เป็นวันเกิดของพ่อหนุ่มคนนี้ เขาคือ ซูสเมลผู้บลอ
จริงๆแล้วผมชื่อจอห์นเอ็กเปิดนะ
ซูสเมลผู้บลอ ชีวิตวัยรุ่นดั้งเดิมที่ชอบอะไรที่มันดั้งเดิมในฉบับเด็กผู้ชาย
ไหน
เช่น
วางตรงนี้แหละ
เล่นวิดีโอเกม
อยู่ตรงไหนอ่ะเนี่ยเจอแล้ว
เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่ดี การค้นคว้าเรื่องเหนือธรรมชาติ ดูหนังสยองขวัญ และใฝ่ฝันอยากเป็นนักมายากล นั่นแหละชีวิตแบบเด็กผู้ชาย
จอห์นสุขสันต์วันเกิดนะพวก
ขอบใจนะเดฟ
งั้นบอกฉันหน่อยสิว่านายได้ของจริงๆอะไรมาบ้างล่ะ
ก็พ่อฉันน่ะเริ่มทำขนมแบบบ้าคลั่งแล้วตอนนี้บ้านแม่งก็มีแต่เค้กอีกแล้วเนี่ยแต่ในด้านดีก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีโปสเตอร์หนังใหม่เจ๋งๆเอามาให้ด้วยนะโถ่เทปเวนี่แกะยากชะมัดโหเชี่ย
โอ้ให้ฉันเดานะเป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันกากๆโง่ๆจากยุค 80 สำหรับคนแบบนายและสิท่า
เป็นไอปีศาจเวนี่ต่างหาก
เชดเค ฉันขอตามคำพูดเลยว่ะพ่อนายก็มีของเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันต้องวางไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง ดูสิว่าฉันมีอะไรบ้างในนี้ไอ้โอเคอะไรเนี่ยโอเคโอเคไอ้ ค้อนเหรอแล้วไหนตะปูเรา
ซิโลเด็กซ์ ผู้เล่นหลายคนมักจะมีเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการจัดเก็บรวบรวมและแยกแยะสิ่งของซิโลเด็กซ์นี้ใช้เพื่อรวบรวมสิ่งนั้น
ไหนอะ เงียบ เงียบ เงียบนะเงียบ
แต่อย่าใส่มันมากเข้าไปละกัน เพราะคุณอาจจะเสียของที่ร่วงลงไปใต้โต๊ะก็เป็นได้
เงียบเงียบ
นั่นคนบรรยายใช่ปะนายยังไม่ปิดมันอีกเหรอ
ปกติเขาไม่พูดมากขนาดนี้
แล้วอย่างสตาร์โมดัสเนี่ย แม่งโคตรจะพื้นฐานเลยรู้ไหมเป็นวิกฤตการจัดการคลังมักจะเกิดขึ้นตลอดเวลาพี่ฉันใส่เจ้า HashMap เข้าไปเขาโคตรเจ๋งอะ
ใช่ สวิตช์ของ หมวดสิ่งของ
ฟังนะติดตั้งอะไรสักอย่างให้ตัวเองซะไม่ใช่แขนหน้าขนลุกปลอมพวกนั้นน่ะ ใส่อะไรที่มันเป็นแบบเป็นอาวุธสเปซิบัสไลน์ของนายน่ะ
งั้นเหรอสเปซซิบัส และได้แล้ว เฮ้เนื้อที่เพิ่มด้วย
เจ๋งอาวุธเจ๋งๆอะไรที่นายเลือกล่ะ
ก็ตัวฉันไม่แค่ค้อนน่ะสิทางนั้น
<laughs> ค้อนเพื่อชีวิตคน
เดี๋ยวอะไร
ฉันชอบค้อนว่ะพวก <laughs> แม่งโคตรคลาสสิกเอสเบิร์ดและความผิดพลาดกับอาวุธกากๆเพื่อชีวิตของเขาเอง
งั้นเหรองั้นนายก็ขำไปเถอะเพราะฉันโคตรรักค้อนนี่เลย
โอ้เชี่ยฉันลืมไปเลยว่าฉันโทรมาหานายนอกจากเรื่องวันเกิดของนายด้วย
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยย่า ค้อนทะลวงสวรรค์
ไอต้าส่งไปถึงนายหรือยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเชี่ย แป๊บๆนะขอดูก่อน
โหยังไปไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยฉันมีตั้ง2ก๊อปปี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่เล่นมันแล้วนะ นายเห็นมันเขียนในนิตยสารเกมโบไหมล่ะ
เกมโลมันปลิ้นปล้อนไหนก็รู้นี่ อ้าวเวยเลย พ่อฉันกลับมาแล้วแหละเดี๋ยวโทรไปใหม่นะ ฉันต้องย่องเบาลงไปแล้วล่ะ
งานเหรอ บอกฉันด้วยละว่านายได้เบต้ามาแล้ว เราจะได้เอามาเล่นด้วยกันสักทีอ่ะแล้วเจอกันเด้อ
แชมป์ลูกทำได้ทุกอย่างด้วยความคิดของลูก พ่อเชื่อในตัวลูก อ๋อ ว้าย
ไอ้จอน ฉันเข้าใจว่านายเพิ่งจะได้ครอบครอง Game of the Year ตามที่นิตยสารสารเกมโรบอก
โอ้ยโรส ยังเลยยังไม่ใช่ตอนนี้ เชี่ยเดฟมึงหลอกทั้งเพ ไม่รู้เลยว่าเธอจะฟังเขา
โทษทีนะจอน ฉันเสียความสงบไปตอนที่เห็นเขาส่งรูปเขามาในข้อความ DM ของฉัน
อะไรนะ
ไม่เอาน่าจอน ทรงผม เฉดสี และเสียงที่น่าหลงใหล อย่าแกล้งทำเป็นว่านายไม่รู้สึกถึงออร่าเขาเลย
โอเคฟังนะฉันไม่ได้บอกว่าตัวเขาไม่ได้เตะตาและพวกเราทุกคนเคยมีความหลังแย่ๆแต่ว่า เชี่ยเอ้ย ฉันพูดอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> ฉันว่านายมีอะไรสักอย่างจะสารภาพให้ฟังนะจอน
เย้ย เธอหุบปากก่อนสิเธอจะทำภารกิจสเตลฉันพังพ่อฉันอาจจะอยู่สักหัวมุมพร้อมกับเค้กกากๆและของขวัญตัวตลกแปลกๆจะไม่ให้ระวังได้ยังไงอ่ะเฮ้ย
จอน นายคงไม่ได้ใส่ชุดปลอมตัวแปลกๆนั่นอีกใช่ไหม
ไม่นี่แน่นอนอยู่แล้ว
ชิก็ลองไปที มันน่าอายนะที่ทำตัวโง่ๆต่อหน้าพ่อของตัวเองที่เป็นสุภาพบุรุษสุดๆของนาย
โรสต้องการจะสื่ออะไรเนี่ยท่าทางหาเหวโง่ๆหรือยังไงนี่มันโคตรจริงจังเลยนะ
ทำไมไม่ลองไปถามพ่อนายเรื่องเกมล่ะ
ก็คงเป็นเหตุผลเดียวกันว่าทำไมเธอถึงไม่ถามแม่เธอบ้างล่ะ อ่ะไม่ไง
ถูกเพลงเลย
โอเคฉันอาจจะมีโชคเรื่องกล่องจดหมายและหวังว่ามันจะไม่ว่างเปล่า
แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นล่ะ
งั้นฉันจะยื่นมือของฉันเข้าไปในก้นโลหะของมันให้ลึกที่สุดจนไปรษณีย์เองก็รู้สึกถึงความเสียวซ่านจากปลายนิ้วของนักมายากลผู้สำรวจอย่างฉันไง
อะไรนะ
โอ้ใช่โรสตอนนี้ฉันกำลังใส่ชุดปลอมตัวที่ดูโง่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาและมันก็เป็นมาตลอด ฮ่าฮ่าราคาไรงั่ง
ลาก่อนจอห์น
ไงจอนสุขสันต์วันเกิดนะ ได้ของขวัญจากฉันหรือยังล่ะ
ไงเจดตอนนี้ฉันอยู่ข้างนอกและฉันกำลังเช็คเจ้า กล่องจดหมายว่างเปล่า
จอน ยังอยู่ไหมเนี่ย ไม่ได้ยินอะไรเลยอะฮัลโหล ยูฮู
ถนนทุกสายมันว่างเปล่า
ได้ยินฉัน
ลมพัดผ่านช่องว่างทำให้เพื่อนบ้านต้องแยกจากกันราวกับกำลังเฉียดเข้าไปในโพรงที่ถูกตัดเข้าไปในกล่องจดหมายที่วางผิดที่ เป็นเสียงโน้ตที่คุ้นเคย และการเล่นที่คีย์ของดนตรีที่รู้สึกรกร้าง เป็นวันเกิดครบรอบ 13 ปีของคุณ และเช่นเดียวกับวันเกิดครบรอบ 12 ปีก่อนหน้านั้น
เงียบ
บางอย่างที่ได้หายไปจาก
มึงเงียบสักทีดิผู้บรรยาย
ตายแล้วจอนพวกนายพูดได้ไหมว่าฉันชอบอวกาศนะ
โทษทีนะเราถึงไหนนะ
นายได้ของขวัญจากฉันหรือยัง
โอ้ ใช่ โอเค ฉันเห็นแล้วกล่องเขียวๆใช่ไหมแต่มันล็อกอยู่ในรถพ่อฉันน่ะสิ เยี่ยมเลย
นั่นแหละดีจังที่ถึงมือแล้วถ้าเปิดแล้วบอกด้วยนะจนถึงตอนนี้ วันนี้เป็นไงบ้างล่ะ
ฉันคิดว่าตัวเบต้ามาถึงแล้วแต่พ่อของฉันคงเอาไปฉันพยายามเลี่ยงเขาอยู่เธอคงจินตนาการออกแหละ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วฟังเหมือนเกมที่ฉันเล่นกับคุณตาฉันบางครั้งเลย แล้วไอ้ท่าทางนั่นมันอะไรอะเกี่ยวกับเกมนั่นไหม
ฉันว่าเธอรู้อยู่แล้วล่ะเจดนี่เธอกวนประสาทฉันอีกแล้วใช่ไหม ช่างมันเถอะฉันไม่แน่ใจหรอกแต่ว่าโรสกับฉันอยากจะเล่นอาฮ่าว่าแล้วเขาต้องเก็บไว้
เฮ้ยฟังดูน่าสนุกจังเลย
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นเธอโอเคไหม
ใช่ฉันโอเคเดี๋ยวไปส่องแป๊บนะ enjoy กับเกมนายนะ
เข้าใจแล้วแค่ระวังตัวด้วยแล้วโอเคไหม
แน่นอนแน่นอน bye จอน
พวกได้ตัวชื่อเนื้อหายังอะ
อะไรนะ
ก็ชื่อเนื้อหาไง
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ยอย่าบอกว่าชื่อเนื้อหานายช่วยใส่ใจกับเรื่องเชี่ยนี่หน่อยสิวะเจดเอาเรื่องอวกาศไร้สาระมาพูดแทนกับเกมหรือไงอะ
เดฟฉันไม่มีเวลามาฟังนายประชดประชันเรื่องไร้สาระนะเว้ยฉันต้อง
รสชาติแปลกๆฉันได้ชื่อเนื้อหาด้วยความเร็วฉับพลัน ตั้งแต่เช้าตรู่ทุกสิ่งทุกอย่างดูบนท้องฟ้านั่นดิบูมนั่นไงไอ้เวนบ้าบอคอแตกเลยว่ะทำให้กลัวสติแทบแตกเลยแน่ไม่ทำกับฉันเป็นฮีโร่หรอกนะเว้ยสิ่งที่นายควรจะเป็น
หุบปากสักทีดิไอ้สัตว์มึงช่วย
มึงก็มองดูท้องฟ้าดิเวน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่อันนั้น นั่นต่างหาก ฮ่า ย่า เฮ้ยย่า ย่าฮ่า ย่าย่า ฮ่าว้า เอาเอาเอา ย่า เอาละนะ เฮ้ย ฮ่า เฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ขอนมหาบัลลัย อย่า ในตัวเบต้ามาแล้ว มีปัญหาเกิดขึ้นเยอะเลย ขอบคุณที่ถามนะ บกดูเชยไปหน่อย จะเป็นยังไงแต่ฉันไม่เล่นมันล่ะ
อ่ะฮะ ก็ฉันไม่เล่นมันหรอกขำจัดเลย ไม่แม้แต่จะแดกดันนะหืม
จอห์นช่วยตั้งใจติดตั้งมันเถอะนะ
ช่างเด็บเธอจอน นายต้องเล่นนะ มีการผจญภัยจริงๆที่เราควรไปด้วยกันเยอะเลย
ก็แต่เธอพูดอย่างนั้นนะเจด ทำอย่างกับเธอรู้อนาคตเลยอะ
แม่งไง แค่เนี้ยคำเดียวเนี่ยนะ